ก่อนที่ประจำเดือนจะมานะประมาณวันสองวัน
ครับ
จะปวดสองข้างนะปวดมดลูกอ่ะ
หน่วงหน่วง
จ้ะปวดหน่วงแล้วก็จะปวดมาก แล้วก็จะ หลังจะอุ่นๆจะร้อนๆปวดหลัง
ปวด หลังด้วย
จ้ะ
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยๆทีนี้ก็ไปหาหมอหลายที่
อ่าฮะ ครับ
หมอหลายที่ทีนี้ก็ หนูก็ถามคุณหมอก็บอกว่า มดลูกคุณ ไม่ดีไม่สะอาด ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงถึงว่าไม่สะอาด <laughs> ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไร
อืม อืมอืมอืม
ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรถึงคุณหมอถึงบอกว่าไม่สะอาด
ได้ตรวจภายในไหมฮะ
จากตรวจ
มีก่อนหน้านี้ก็มีตรวจ
จากตรวจ
อ่าอ่าฮะ
ตรวจแล้วก็ ตรวจมะเร็งปากมดลูก
ก็มีตรวจ
จากตรวจ
แต่ว่า
ทีนี้ พักหลังมาก็คุณหมอก็จัดยาให้พอหาหมอเสร็จ
อืม
คุณหมอก็จัดยาให้ตามอาการที่เราเป็นเราปวด
ครับ
ก็ทานไป ประมาณสัก พักหนึ่งก็ไปหาอีกที่หนึ่ง
อืม
ก็คุณหมอก็บอกว่า เริ่มอาการเริ่มแรกหนูจะถามคุณหมอว่าทำไม หนูถึงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เริ่มแรกหนูถามคุณหมออย่างนี้ก่อน
อ๋อคือยังไม่มีบุตร
จ้ะ
อันนี้เหตุการณ์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีมาแล้วอยากมีบุตร
จ้ะเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็เลยอยากมีใหม่อย่างเงี้ยน่ะ
เออ อ๋อคือเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เว้นระยะไปอยากจะกลับมามีอีกทำไมถึงมีไม่ได้
จ้ะ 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 จ้ะ
ถูกไหมฮะอ่ะแล้วคุณหมอบอกว่า
ค่ะ คุณหมอบอกว่ามดลูกของคุณเป็นพังผืด ข้างละ สองจุดจุดละ2 เซน3 เซน4
อืม
เซนอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้หนูก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วคุณหมอถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายไหม
ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเป็นซีสต์แล้วก็กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกช่องคลอดเลยมดลูก
อืม อือหือ
ทีนี้หาคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็จัดยาตามอาการที่เราเป็น
ก็เลยยังไม่รู้กันเลยว่ามีลูกได้หรือไม่ได้แต่ว่ากลับให้โรคมาอีกว่าถ้าทิ้งไว้จะมีซีสต์นะฮะมีเป็นมะเร็งตามมาอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากสันนิษฐานแรกที่คุณหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็น อะไรนะ มดลูก
ค่ะเป็นพังผืด
ค่ะ คือจริงๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะคือพังผืดมดลูกนี่ก็จะเกิดมาจากการมีประจำเดือนนั่นแหละ
อืม
เพราะเรามีประจำเดือนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะอายุ 12 13อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เวลาเรามีประจำเดือนเนี่ยผนังมดลูกมันจะต้องลอก แล้วมันก็จะลอก แล้วก็บีบออกมา
ขับออกมาเป็นประจำเดือน
แต่บางทีมันออกมาไม่หมด
ค่ะ
อืม
มันอาจจะติดค้างอยู่ที่ผนังมดลูกหรือหลุดลอดออกไปอยู่ตามอุ้งเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ที่รังไข่อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ทีนี้เนื่องจาก ไอ้สิ่งที่มันหลุดลอกไม่หมดเนี่ยมันคือผนังมดลูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลามีประจำเดือนอีกทีนึง
อืม
มันก็จะต้องหลุดลอกอีกใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้การหลุดลอกอันเนี้ยถ้ามันอยู่ที่อุ้งเชิงกราน
ครับ
มันก็จะก่อให้เกิดบาดแผลเกิดการอักเสบในมดลูกก็เหมือนกันนะฮะจะเกิดบาดแผลแล้วก็มีการอักเสบพอมีบาดแผลการอักเสบร่างกายก็จะสร้างพังผืดขึ้นมา
อืม อืม
นะฮะ
ซึ่งก็เป็นของปกติของแปลกปลอมหรือเปล่าฮะ
และ พังผืดไม่ใช่ของแปลกปลอม
แล้วจะอันตรายไหมฮะ
นะฮะ ก็ อันตรายค่อนข้างน้อยถ้าจะว่าไปนะฮะเพราะว่าการที่จะเกิดซีสก็เกิดจากตัวผนังมดลูกมากกว่าที่มันติดค้างอยู่
อื ม อ๋อ
ที่มันกลายเป็นช็อกโกแลตซีสมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
จะกลายเป็นเนื้อร้ายก็ค่อนข้างยาก
ครับ
ฮะมันจะใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเยอะอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะ
เขาบอก3-4จุด
ถ้ามันมีเยอะหมอก็อาจจะแนะนำให้ผ่าออกขูด
อืม
หาออก
ครับ
ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
และสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีบุตร
ถ้าผนังมดลูกไม่ดีเตรียมพร้อมไม่ได้มันก็
ด้วยได้ไหมฮะ
ทารกไปเกาะไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วไข่ไปเกาะไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง อืมอ่ะเสร็จ
อันนี้ต้องถ้าจริงๆจะให้แนะนำนะคะ
ค่ะ
ต้องไปหาสูตินารีแพทย์นะคะ
ค่ะ
เอ่อเข้าไปต้องไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งได้ไปตรวจไหมฮะ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปตรวจ เสร็จแล้วยังไงฮะอันนี้คือ สุดท้ายแล้วมีบุตรไหมฮะยังไม่มี
ยังค่ะยังไม่มี
ยังมีไม่ได้อีก
จ้ะยังมีไม่ได้
แล้วใครแนะนำให้มารู้จักกับ BIM ฮะ
ก็ดูรายการค่ะ ศึกษาไปที่มีรายการของ เอ่อ
ทาง TNN ของเรา
จาก TNN ของเรา
อ่าฮะตอนที่ไปพบคุณหมอไปพบแพทย์แพทย์ให้ยามารับประทาน
ค่ะ
คุณหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีการรักษาอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยไหมเห็นบอกว่าจะต้องผ่าตรงผ่าตัด
ค่ะต้องผ่าตัดแต่หนูไม่ผ่า เพราะว่าไม่อยาก
อ๋อเลือกทานยาเอา
จะเลิกทานยาไม่อยากผ่าไปซื้อมาทาน
อ่าฮะ อืม
ซื้อมาทานประมาณสักทานได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเวลาประจำก่อนประจำเดือนจะมา เอ๊ะ รู้สึกไม่ปวด <laughs> ไม่ปวดหลังไม่ปวดปีกมดลูกก็เลย
ทานไปเดือนหนึ่ง
จ้ะ
ซึ่งปกติเวลาที่จะมีประจำเดือนจะต้องปวด
เดือน ปวด
กลับไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
จ้ะไม่รู้สึกอะไรเลย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสัญญาณเตือนสิว่ากำลังจะมีประจำเดือน
อ่าฮะ
ปกติประจำเดือนมาตรงเวลาไหมฮะ
ตรงมั่งไม่ตรงมั่งส่วนมากก็จะตรงมากกว่า
อ่าส่วนมากจะตรง
จ้ะเลทก็แค่วันสองวัน
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีประจำเดือน
จ้ะ จ้ะ ไม่รู้
เออ
ตอนนี้ก็ไม่ปวดตอนนี้ก็เป็น
เออก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
เออ สาเหตุเพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าเขาทานบิมเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งบิมเนี่ยมัน ตัว GM1 มีฤทธิ์ระงับปวดต้านการอักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ปวดแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าภายในมดลูกของคุณจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าให้ อยากจะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ทางนี้เลย
อืม
คือทางสูตินรีเวชนะคะ
ครับครับ
เพื่อดูให้แน่นอนเพราะว่าถ้าอยากมีลูกเนี่ยมดลูกจะต้องสะอาดเพราะตอนนั้นหมอบอกมดลูกไม่สะอาดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
มันอาจจะมีเนื้อเยื่ออะไรหรือพังผืดค้างติดค้างอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งเรายังไม่รู้ตอนนี้เนื่องจากไม่ได้ตรวจภายใน
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าที่มันไม่ปวดเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่ละเพราะว่า
ครับ
GM1 มันมีฤทธิ์ตรงนี้นะคะ
ทานมานานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
รู้หนูจะทาน3 เดือน
ทานมาแล้ว 3 เดือน
ค่ะไม่หนูทานตอนปีที่แล้ว
ทานปีที่แล้ว
ชาเดือนกรกฎากลางเดือนกรกฎา
อ่าฮะ
ทานได้3 เดือนแล้วหนูจะหยุดไป2 เดือนว่าคอยดูซิว่าปวดไหม
อ่า อืมแล้วเป็นไงฮะ
ก็ไม่ปวด
อ่าแล้วกลับมาทานต่อไหม
ค่ะก็เลยกลับมาทานต่อเพื่อ ดูแลสุขภาพ
คือถ้าพูดไปแล้วก็เกือบปีละ
จ้ะ
เกือบปีแล้วได้ไปตรวจ
ตรวจค่ะ
ภายในไหม
จะไปตรวจดูอีกทีตอนเดือนมีนา
เมื่อมีนาที่ผ่านมา
จ้ะ
ผลเป็นไงคะ
ผลบอกว่าคุณหมอบอกว่าเหลือจุดเดียวเซนเดียวเหลือแค่1 เซน
อ๋อจากเดิมที่เคยบอกมี3-4ตำแหน่งเนี่ย
จ้ะ
เหลืออยู่จุดเดียว
เหลือจุดเดียว
แล้วก็เป็นจุดที่ ใหญ่ไหมไม่ใหญ่
เล็ก
เหลือเล็ก
เซน
เซนเดียว
เซนเดียว1 เซน
แล้วโอกาสจะมีบุตรได้ถามคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ถามค่ะแค่ว่า
หรือไม่อยากมีแล้ว
<laughs> แค่ไม่อยากมีหรือไม่มีก็ไม่คิด
อ๋อไม่กังวลละ
ไม่กังวลขอว่า
กลัวตายละ
อ่ะ <laughs> ขอให้
เพราะว่า
อาการปวดนี่หายไปก็ภูมิใจแล้วอย่างนี้น่ะ
อ๋อดีแล้วแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งที่คุณหมอเคยบอก
ค่ะ
คุณหมอยังบอกไหมครับว่าดีขึ้น
คุณหมอทีนี้ก็พอคุณหมอบอกว่า หายไปแล้วเหลือแค่เซนเดียว อ้าวคุณหมอถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีกแล้วสิคุณหมอก็อมยิ้ม
เออ แล้วเราไม่คิดถึงหมอเหรอ
<laughs> ทีนี้นางพยานก็ยิ้ม
เออ
พอหนูบอกว่าถ้าหายไปแล้วหนูก็ไม่ได้มาหาคุณหมออีกแล้วหมอก็แค่อมยิ้มเฉย
คุณหมอไปถามได้ถามคุณคำเพียงไหมครับว่าไปทำอะไรมา
ไม่ได้ถาม เพราะว่าคุณหมอเขารอคิวลูกค้าเยอะเอ้ยคุณป่วยเยอะ
อ๋อให้การรักษาเยอะคือไม่ถ้าปกติผมสงสัยผมจะถามนะฮะอาจารย์เพราะโดยปกติไม่ถ้าไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่พังผืดที่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นไปได้ค่ะ แม้กระทั่งซีสต์หรือเนื้องอกที่มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ระบบภูมิคุ้มกันกลับขึ้นมาดีใหม่นะคะ
อ๋อ อืมอืม
เพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวขจัดสิ่งที่มันไม่ดีของร่างกาย พวกพังผืดที่ไปเกาะอยู่อะไรพวกนี้มันก็ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งนั้น
อืม อืม
นะคะระบบภูมิคุ้มกันจะสามารถจัดการได้ค่ะ
คือพูดง่ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันสมดุล
ค่ะ
เออสมดุลปุ๊บร่างกายก็โอกาสที่จะเยียวยาหรือว่าซ่อมแซม
ค่ะ
นะอาจารย์พิเชษจะเสริมไหมฮะ
ครับก็คือจบแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้อาการหายดีแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ ผมเข้าใจว่าที่คุณพูดถึงคุณเหมียว แล้วก็คนที่มาออกรายการ สงสัยว่าจะเป็นคุณณัฐวราใช่ไหม ณัฐวราที่เขามีทั้งซิส มีทั้ง เนื้องอก
จ้ะ
แล้วก็มีทั้งพังผืด
จ้ะ
แล้วก็ก้อนขนาดใหญ่ด้วย
ค่ะก้อนขนาดใหญ่
แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่คุณเหมียวเนี่ย เป็นมะเร็ง
ค่ะ
แล้วคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเขาใช้น้ำ1ซองแล้วก็แคปซูล9แคปซูลต่อวัน
โอ้โห
นะฮะ
อืม
นั่นคือคนที่เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็หายอาการก็หายนะครับ
ครับ
แล้วคุณณัฐวรามาสัมภาษณ์ในรายการเนี้ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาเป็นอาการอย่างเงี้ยก็กลัวจะเป็นมะเร็งก็ใช้สูตรเดียวกัน
ครับคุณแม่
กับคุณแม่ของคุณเหมียว
เออ
แล้ว2เดือนเนี่ยนะ ทั้ง2เดือน3เดือน
ครับ
ทั้งซิส ทั้งเนื้องอกแล้วก็ทั้งผืดหายหมดเลย
อืม อื
ภายใน 3เดือน
ม อืม
โดยใช้ ขนาดค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคือ9แคปซูลต่อวันโดสเหมือนกับคนเป็นมะเร็งนะครับ
อืม
ก็อาการก็เหล่านั้นก็หายบ่อยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่า อย่างที่อาจารย์นำภัยพูดอ่ะมันก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอม
ไอ้เม็ดเลือดขาวของเราก็ทำงานสมบูรณ์ขึ้น
พังผืด ครับก็ทำงานสมดุลนะตามลักษณะปกติของ Operation BIM
อืม ครับ